มันก็เริ่มมัน แดงห้อยๆขึ้นมาแล้วเนาะ นี่ดิ เป็นถ้าได้อีกแล้วจ้า จับทุกคนมาสิได้ปะ นี่ ได้คือกัน กลับทักทายสบายดีทุกคน สบายดีตอนกลางคืนนะทุกคนเมื่อนี้นะ
ตอนมืดมืด
โพสีโซนอันไปก้านตักแตนนะทุกคนพอเดียวไปเดียวตำเดียวสี่คนสาวส้มสาววีแล้วก็โพสีแล้วก็คอยไปตำเดียวสี่คนไปก้านอยู่ทงไห้ทงหน้าเพราะฉะนั้นทุกคนมาลุ้นกันว่าสีได้หรือไม่ได้เนาะค่อยกะไปก้านตั้งแต่ ข้าวอยู่บ้านพอปีกายนี่เฮ้ยไม่ได้ปีกายนี่ไม่ดี
ปีกายนี่ ซื่นนะ
อืม ไป เดี๋ยวเราพอเดียวไปกันเลย โพสีกะ
สวัสดีทุกคน
สาวีก็ยืดพวกมือไม่เห็นกันเลย
อืม
ส่งผมจ้าทุกคนตอนนี้ก็พอเดียวยางไปนะ ทงไหทงหน้าพูเละจากเราพอเดียวหลงกำหลงแก้วแถวเลือดแล้ว พอสีพาไปซ้ำ
สามคือว่ามืดจะนอนยัง
เฮากับมาหอดถงไหทงหน้าแล้วนะทุกคนหาการหาเยื่องแล้วแต่ละคนนะ เห็นแล้วป่ะพ่อสีตั้งแต่นะหัวเขตกระดองขยาวขยาวอยู่เฮ้ย
ไปเนาะเนาะเนาะ
เออ
มาปิดนี่แล้วก็เลาะมาทางนี้
เออแล้วก็เลาะขึ้นบุญมาเฮ้ย
ทางงาน
การตามผ้าป้าเนี่ยค่ะเนี่ยนะทุกคน
หน้าเลยเฮ้ย
ถ้าเบิ่งมันสิเห็นบ่เนาะทุกคน ตอนนั้นนะค่อยไปก้านนะไปก้านนั่น ยามฝนตกกันไม่ไหม้ บอนี่ทุกคนเราเห็นตักแตนแล้ว ตักแตนน้อย
อืมอืม
นี่ตัวน้อยๆอยู่ได้พอสิ
ไม่ค่อยนะ
อือหือพอสิจะได้ตัวบักเยอะทุกคนไหม
ตัวนี้
ฮะ ตัวน้อยๆให้ ตัวผู้พอสีได้ตัวผู้เขาได้ตัวหมี
เรานะได้
คนเขาเห็นตักแตนนะ นี่ใครเห็นบ้างอ่ะ นี่จ้าห้าสิบหกเอานะจ๊ะ <laughs> ได้แล้วทุกคนตัวบักเยอะนึง ชลดานะคะนี่ได้แล้ว จ้าทุกคนเราเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว ฮัทชู นะลาลาลานี่จะได้อีกแล้วจ้าทุกคนตัวใหญ่คือเก้าจ้า จ้าทุกคนเห็นดีละอิชนะ จับน้ำย่ายกทุกคนเอ้ยน้ำจนปากมือโอ้ย นี่นะ ตักแตนหาได้อีกแล้วจ้า อีกแล้วทุกคนแห้งตัวใหญ่ฮัชนะนี่ทุกคน ตัวบักยืดทุกคนป้าด ตักแตนอันนี้ตัวใหญ่นะทุกคน นี่นี่นี่ อ่าเราเห็นแล้วทุกคนจับปั๊บนี่แน่ได้อีกแล้ว บางโตกับบีได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งทุกคนเพราะว่าคอยกะการเลยซะ เห็ดบางโตกับสิบีได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะบางโตก็ถ่ายอันนี้แหละเพราะว่าเฮากับฟ้าวการยามมันดึกนี่นะทุกคน เลาะหาตามคันหน้าคันหน้าอะไรทุกคนเอ้ย มันสิมีอัน หญ้าพอหญ้าอันหญ้าค่าหญ้าพอแบบนี้นี่แหละเฮากับสิก้านไปตามนี้เนี่ยมันเป็นภูมิอยู่แบบนี้แหละ เจออีกแล้วทุกคนนี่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  กระโดดจับปุ๊บ นี่แน่ ตัวใหญ่อีกแล้วนี่ จับทุกคนมาสิได้ปะ นี่ ได้คือเก้าตัวใหญ่นะทุกคนเราตั้งแต่นี้กันเนาะ ว้ามันจับอยู่ตาม อันป่าหญ้าอันนี้นะ เหมือนเลยบอก บ่เห็นแล้ว ทุกคนเอ้ยมันนี่ก็เดินแจ้งนี่ค่ะ แต่ว่าพอเดี๋ยวเอามาก้านเนาะ หลายคนนี่ทุกคนมาอยู่ทงไฮทงหน้าก็หาก้านกัน แสงโค้มเขาก็หลายเลย พวกทางพูนนี่ ก็คือเขาพูดสี่ ทางพูนนี่ คนสวีเห็นพี่ละวิ
ไปแล้ว
พี่เลย
นั่นนั่นนั่น
สิเลอ
มันจะผอมไปแล้วบินแล้ว
บิลัก
เออ อย่างอันนี้เขาว่า
ใช่
โตละตี้
พี่เลยน้อง
กูจนดิ้นมาไปแล้วเห็นนะ
จะบ้าตาย แค่นกไปก็ร้องไห้
โยมมุกกับการตีแต่นี่
สิเลยให้เต็มห้องแล้ววะ
ของมันจะมีแต่ตั๊กแตนนะ
ให้เต็มห้องแล้ว
ฮะ
สลาดูเฮ้ย เอาหู มาเบี้ยเต้นพี่
โหด
การตักแต่งก็บ่ได้นะทุกคนมาการขี้นายต่อวันนี้ นี่ แต่การตักแต่งก็ได้น้อยๆอยู่ทุกคนเลย วันนี้ห้ากับพระเดียวมาหาการที่นาย พอสีเว้ย ได้หลายนะเฮ้ยนะ สิได้เฮ้ย นี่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 
ละกายอยู่ละกายที่มีได้
นี่ทุกคนที่ได้นะ
มันจะว่ามา
โอ้ยเฮาดินแตะพุ่นนะ
พี่ได้
เพ้นเพ้นสมเหตุเนี่ยพอสี่มู่ทั้งเทศทั้งที่เหลือเพ้นมาชอบ
ป้า เนี่ย
เออละกายที่มีได้อยู่นี่
สมปีหุบพึกเลยเฮ้ย จ้ะ ขุบเบิ่งมันสิได้บ่ ได้จ้าจีน่ายทุกคนนี่ ทุกคน ชื่อนี่ได้ละ นี่นี่ต้นนี้ต้นนี้ อืมอะชื่อ จ้ะ จีน่าย อุ้ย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  ตอนนี้เฮากลับมาฮอตเทิร์นฮอตสั้นอ่ะมีอันนี้ฮอตก็สิแยกเดียวมือนะเยี่ยโอ้สีทุกคน ป้า
หลายก็มู่
ขอเจอเฮงอะไรนะ
ไปมาเบิ่ง
น่ามาเบิ่งเบิ่ง โอ้โห
โอ้ จิเลอร์
เดี๋ยวจะคาเฟ่ทั้งหมดพอดี
อะไรสุไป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 
เนี่ยทุกคน มาหลายเอ้าไข่ไข่ด้วยตัวเลย
ดังปอกมันสุ
ที่เหลือดัง พี่ขายได้ยังภาษีเอาคืนได้
เออเฮ้ยไข่ด้วย
เออเออเออ
ไข่ด้วย
ตุ่มเต่งมีตะเคด
โอ้โห
ฮะมีตะเคดทั้งหมด
บอกไอ้ล่ะนี่
จิเลอร์
พอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เบิ่งก้อน
เฮ้ยของจริงของแท้อยู่พี่เฮ้ย
ของจริงของแท้
ที่เลยเลย
โอ้
ทางเส
นะ
ย
กนะทุกคน
บอกไอ้ล่ะนี่จ้ะ
หลายคน
กระป๋อม กระป๋อม
ก็ปล่อยมาไป
กระป๋องพี่
สุ
ได้ได้น้อย
มาแก้กันอยู่ห้อง
แข็งเลยถ้าเป็นของมันได้
อืม
ได้น้อยตัวมือ
เต่งฉันมีแต่
มันก็ถือว่าได้หลายแล้วเฮ้ยนะ
ไปแล้วนะไอ้น้อยเอาเลย
นะนะตัวดีๆนึง
ใช่ เห็นนะ
มา
เออเก็บเลย
ตัวบีจะเห็น
ไปเมื่อกันนะบ๊ายบาย
โตจำนี้ตัว
บ๊ายบายเฮ้ย
นั่นนี้
ไป แยกดิบ มาสบายดีตอนเช้านะทุกคนวันที่เฮากับซีมา ใส่ขี้ตักแตนนี่แหละที่เฮาไปก้านเมื่อคืนเอาต่อจากคลิปเมื่อคืนนี้เนาะ เด็ดสีอ่ะ อืม
ข้าว ตอนนี้ถึง
ขี้มาทุกคนเลย
โมท่าดูเขาก่อน
อืม
ไปแล้วโอเคมาเถอะนะ เข้าเข้าเข้า แล้ว
ขี้มาทุกคน ขี้มันเยอะมากเลย ไอ้ตั๊กแตน เมื่อคืนนี้แหละก้านนั้นตั๊กแตนกับไม่ได้ได้หลายไปเลยนะทุกคนแล้วค่ะ มีที่หน้าน้ำแน่ค่ะกับพอเดียวเลาะมาแล้วก็พอเดียวส่วนเดียวกันที่หน้าเลาะมาเลย โอ้ยแม่ไข่นะทุกคนตัวนี้นะเออ
เรียกปลาได้เลยขึ้นมาเด้อ ขึ้นมาเด้อแดงเด้อ มึงกินเพื่อมากเลย
อืม
เกี่ยวปลา
ที่ไหนกัน ที่ไหนเราจะใส่ขี้ใส่ปอกมันออกนะ นี่ตอนนี้เราก็ใส่ขี้เหลือแล้วทุกคนวันนี้เราก็สีเกมโค ได้น้อยๆตักเตนกับจีน่อย วันนี้เราสิตำเครื่องปรุงนะทุกคน อ่ะเสื้อมัน ไปที่แล้วก็มีก็ เลย ใส่น้ำตาลนะทุกคน ใส่เกลือเป็นโน่น้ำตาล น้ำตาลข้าวเหมือนข้าวไปซื้อมาใหม่ ใส่เกลือ นางบลาแต่ มี คนมาถ่ายคลิป เนี่ยมัน คือตั้งแต่เรา <laughs> ได้น้อยเดียวนะทุกคน ได้น้อยมากเลยค่ะ ปีนี้นะค่อยหาก็ได้กินเดี๋ยวนี้นะทุกคนแล้วพอสี่เสิร์ฟ ได้กินนั้นเรื่อยๆมันทรงย่ามมันเกี่ยวข้าวมันก็ไปก้าน ค่อยหากระไปนั่นเดี๋ยวนี้ ได้น้อยเดียว น้ำมัน ถ้าซื้อน้ำมันมาเสิร์ฟผมเนาะ น้ำมันตุกน้อยนี่ทุกคนนะ ซื้อมาแต่เธอนะได้เสิร์ฟเธอหนึ่งแล้วก็ตั้งไว้อยู่นี่กับความ นี่ทุกคน มันก็เริ่มมันแดงห้อยๆขึ้นมาแล้วเนาะ นี่ดิ มันหนีหนีไปเลยทุกคนไอ้ตั๊กแตนเนี่ยเพราะพ่อสีกับสาวส้มจะได้หลาย นี่ มาทุกคนดิซิมบ้างนะ อืม ข้าวมันแห้งแล้วมันยังผง ของ อืม สีมะเพ็ดก็ เด้อทุกคนข้าวกับ โคตรตักแตน นี่ ตำเจียวแล้วเรียบร้อยแล้ว แซ่บ เดี๋ยวเรากินข้าวอิ่มแล้วเขาแบบอาบน้ำนะทุกคน หลังมืออ่ะ งานอย่างอ่ะ อืมกินมาแล้วมัน ข้าวเมื่อคืนนะตุ่มเยอะไปกับเขาก็เสีย จนสิบโมงยังไม่มา ปลาข้าวตั้งแต่เจ็ดโมง สิบโมงยังมาได้ตักแต่ทำ ขึ้นมาทุกคนให้ถึงข้าวไปเดี๋ยวขึ้นมาค่ะ ขอแบบนะ ขอแบบ ไปโม่บุญ โม่บุญแซ่บ ยังไงก็ไปเลยขึ้นมากันมาเลย